ถ้ามีคนถามว่าเข้าใจหรือยัง ถามเขาได้ไหมว่าเข้าใจอะไร
เมื่อไหร่ที่มีการถามว่าเข้าใจหรือยัง เข้าใจเท่ากับรู้จักตัวจริงๆของธรรมะหรือยัง
ถ้าถามว่าเข้าใจอะไรตอบมาสิ
จะตอบว่ายังไม่เข้าใจครับอาจารย์ครับ
ไม่เข้าใจอะไร
ถ้าเกิดกล่าวถึงเสียงกล่าวถึงสีครับ
ก็บอกมาสิว่าไม่เข้าใจอะไร
ครับ ถ้าเข้าใจแปลว่ารู้จักตัวจริงของเขาครับอาจารย์ก็แสดงว่าไม่ได้รู้จักครับ
ขอโทษนะคะ ความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆมั่นคงลึกซึ้งขึ้น หรือว่าสามารถจะเข้าใจประจักษ์แจ้งตามที่ได้ฟังทันที
ต้องค่อยๆรู้ทีละนิดครับอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องทีละนิด
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
แต่ถามคุณโอ๊ตก่อนว่า ปัญหาแรกที่ควรเข้าใจ คืออะไรก่อนที่จะถามปัญหาธรรมะอื่น ปัญหาแรก ในพระพุทธศาสนา คืออะไร ก่อนที่จะมีปัญหาธรรมะต่อไป เชิญครับ
ครับก็กราบเท้าท่านอาจารย์นะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีท่านอาจารย์อนบนะครับ ปัญหาแรกเลยก่อนที่จะ สอบถามปัญหาธรรมะก็คือ เข้าใจหรือยังว่าธรรมะคืออะไร นั่นแหละคือปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจว่าธรรมะคืออะไรก็จะไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาธรรมะหรือเปล่าครับ
เข้าใจอย่างนี้สว่าง สักนิดนิดหนึ่งไหมครับ สว่างนะ สว่างด้วยความเข้าใจ นะ ว่าถ้าไม่เข้าใจว่าธรรมะคืออะไรตั้งแต่ต้นตั้งแต่เบื้องต้นเลย ก็ไม่มีปัญหาธรรมะเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาแบบจับฉ่าย ไปเรื่อยๆแล้วก็คิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกราบเท้าท่านอาจารย์เริ่มต้นการสนทนาตรงนี้มีประโยชน์ว่าปัญหาธรรมะคืออะไรเนี่ย
ก็เอาเดี๋ยวนี้เลย
ครับก็ท่านอาจารย์ครับ เมื่อสักครู่ก็มีการสนทนาที่ได้ฟังพี่อรวรรณกับท่านอาจารย์สนทนาก็คือกล่าวถึงว่าธรรมะเกิดแล้วก็ดับเข้าใจหรือยัง นะครับในเบื้องต้นเนี่ยพี่อรวรรณก็บอกว่าเข้าใจในขั้นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวแต่จากการที่ได้ฟังธรรมะมามีการสนทนาบ้างตามกลุ่มต่างๆนะครับ ผมก็จะ ตระหนักไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มีการถามว่าเข้าใจหรือยังเข้าใจเท่ากับรู้จักตัวจริงๆของธรรมะหรือยัง
ถ้ามีคนถามว่าเข้าใจหรือยัง ถามเขาได้ไหมว่าเข้าใจอะไร ถามคนถาม
ครับซึ่งตรงนี้ครับเราก็จะพบบ่อยมากทุกท่านอาจารย์
ก็ ไม่ถามเขาแล้วจะรู้เหรอ
ครับอาจารย์ครับไม่แต่สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์กล่าวอยู่เสมอๆถามว่าเวลาฟังธรรมะเนี่ยฟังเพื่ออะไร แล้วหลายๆท่านก็บอกว่าฟังเพื่อเข้าใจเพราะเราก็ได้ยินมาท่านอาจารย์ก็บอกว่าฟังเพื่อเข้าใจเท่านั้นไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปหวังอะไรไม่ต้องไปคาดหวังอะไร คำว่าฟังเพื่อเข้าใจหรือยังนะครับ ก็คือเพื่อเข้าใจตัวจริงของเขาไม่ได้เข้าใจว่าสามารถกล่าวได้ว่าเสียงเป็นยังไงสีเป็นยังไงลักษณะของเขาเป็นอย่างไรแต่ในขั้นเรื่องราวเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ยินแล้วก็ไตร่ตรองตามก่อน
ค่ะ
เมื่อตัวจริงเขาปรากฏ
<coughs> ทุกคนก็ไปไกลมาก ถ้าถามว่าเข้าใจอะไรตอบมาสิ
จะตอบว่ายังไม่เข้าใจครับอาจารย์ครับ
ไม่เข้าใจอะไร
ถ้าเกิดกล่าวถึงเสียงกล่าวถึงสีครับ
ก็บอกมาสิว่าไม่เข้าใจอะไร
ครับ
ต้องชัดเจน
ครับ ถ้าเข้าใจแปลว่ารู้จักตัวจริงของเขาครับอาจารย์ก็แสดงว่าไม่ได้รู้จักครับ
ขอโทษนะคะ ความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆมั่นคงลึกซึ้งขึ้น หรือว่าสามารถจะเข้าใจประจักษ์แจ้งตามที่ได้ฟังทันที
ต้องค่อยๆรู้ทีละนิดครับอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องทีละนิด
ครับอย่างนี้เนี่ยในการเข้าใจในขั้นการฟังนะครับก็เป็นความเป็นปัญญาเกิดขึ้นทำกิจสมมุตินะครับอาจารย์ในขั้นการฟังเลยครับฟังไต่ตองตามแล้วเกิดความเข้าใจเนี่ยตอนที่ปัญญาทำกิจมีแสงสว่างแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
จะหาแสงสว่างละ ฟังแค่นี้ไปคิดถึงเรื่องแสงสว่าง แล้วไม่เข้าใจอะไร
ก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ครับอาจารย์ครับ
ทางไหน
ทางใจครับ
ค่ะ คิดไหม
คิดครับ
ขณะที่คิดเห็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นครับอาจารย์ครับ
ได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส
ไม่เลยครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเข้าใจความหมายของทางใจ
ครับ
ใจคืออะไร
ใจตรงนี้ก็คือทางคิดทางมโนทวารครับอาจารย์ครับ
นั่นไงชื่อมาแล้ว เราเรียนชื่อ เราหรือเรารู้ว่าใจคืออะไร
เดี๋ยวเป็นเรื่องราวอีกครับอาจารย์ครับ
เรื่องราวของสิ่งที่มีจริงสั้นๆ
ครับ ถ้าให้ผมกล่าวใจก็ ถ้าเป็นรูปก็เป็นหัตถยวัตถุเป็นที่เกิดของจิต
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ถามใจไปกล่าวถึงหาทยะ
ก็มันก็เป็นจิตคิดครับอาจารย์ครับ
ใจเป็นธาตุรู้
ใจเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ครับ
ค่ะ เรียกจิตก็ได้ วิญญาณก็ได้ ธาตุรู้ที่ไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย เราใช้คำว่าคิด เดี๋ยวนี้กำลังคิด อะไรคิด
จิตครับ
ค่ะตอบว่าใจได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะเห็นไหมคะถ้าเข้าใจไม่มีปัญหา ตอบคำว่ามโนวิญญาณได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคำไม่ใช่ไปจำไว้ว่าคำนี้ธาตุนี้มีกี่ชื่ออะไรบ้างแต่ให้รู้ความจริงว่าธาตุรู้มีแน่นอน แค่นี้ จากธรรมะคือสิ่งที่มีจริงต่างกันเป็นสองอย่าง เป็นสภาพที่เกิดขึ้นรู้หนึ่งละ ไม่รู้ไม่ได้เพราะเป็นสภาพภาวะของธรรมะที่ต้องรู้เมื่อเกิดขึ้นจึงเป็นธาตุรู้ สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นมีแต่ไม่รู้อะไร รู้ไม่ได้แข็งจะไปรู้อะไรไม่ได้ ต่างกับ ธรรมะที่เป็นธาตุรู้ก็เป็นฝ่ายที่เป็นรูปธรรมใช้คำต่างกันเพราะลักษณะต่างกันความหมายต่างกันแต่ไม่ใช่ตอบชื่อ
ครับอาจารย์ครับก็จากสืบเนื่องจากเรื่องที่บอกว่าธรรมะเกิดดับเข้าใจหรือยังครับเมื่อเช้าก็มีการสนทนาในกลุ่มย่อยอยู่ครับในเรื่องของอนัตตาคือผมก็กล่าวกับคนในกลุ่มว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ได้สิ่งที่ต้องการหรือไม่เป็นไปตามความคาดหวังเราก็ตอบว่านี่แหละอนัตตา เราก็จบไปเราก็ไปใช้ชีวิตเพลิดเพลินแล้วพอมีสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังอีกเราก็กลับมานึกถึงว่าเนี่ยอนัตตาอีก อย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงการพยายามจะเอาธรรมะไปใช้แล้วพอมาลงคำว่าอนัตตาปุ๊บแล้วก็โอเคจบเคลียร์เนี่ยแหละอนัตตานะครับ เป็นสิ่งที่แบบไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังครับอาจารย์ครับแล้วก็เมื่อเช้าพี่สาก็กรุณาเกื้อกูลว่าอนัตตาเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้เลยผมก็ได้ไต่ตองว่าเดี๋ยวนี้ก็คืออ๋อสิ่งที่เกิดปุ๊บดับเลย ทุกขณะดังนั้นเนี่ยอนัตตาเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกขณะก็คือไม่ว่าจะเป็นสภาพรู้หรือสภาพไม่รู้อะไรเนี่ยเขาก็เกิดดับอยู่ทุกๆขณะอยู่แล้วครับอาจารย์ครับดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งเราฟังเรื่องอย่างนี้บ่อยๆ หลายๆครั้ง ในชีวิตประจำวันเราก็เผลอแล้วเราก็เลยไปเลยจะมาคิดถึงอนัตตาก็ต่อเมื่อ ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังแล้วก็ว่าโอเคอนัตตาเป็นคำเป็นชื่อแล้วก็มากลบทุกอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
รู้ธรรมะอะไร
ถ้าจากตรงนี้ก็
ไม่ค่ะ ไม่ได้ถามว่าถ้า
ครับ
และไม่ได้ถามว่าตรงไหน
จาก เรื่องที่เล่าครับเรื่องที่เล่า
ไม่ค่ะ ถามว่ารู้ธรรมะอะไร ตรงไหม ถามตรงไหม
ตรงครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นรู้ธรรมะอะไร
ไม่รู้เลยครับ
นั่นเลย
ไม่รู้เลย
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอาชื่อมาตอบ
จริงๆเนี่ยที่ถามคำถามเนี่ยก็คิดในใจอยู่ว่าจริงๆต้องมีเจตนา เคลือบแคลงที่อยากจะหาวิธีการ ในการจัดการกับอนัตตาครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วรู้ธรรมะอะไร
ไม่รู้ครับอาจารย์
ค่ะแม้แต่เจตนาพูดแล้วคืออะไร
เนี่ยครับอาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักเจตนาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ศึกษาธรรมะ
ครับอาจารย์ครับ
ต้องมีตัวธรรมะที่กำลังให้ศึกษา ไม่ใช่คิด
แต่
ถึงธรรมะ
เรียนอาจารย์ครับแต่การเข้าใจเจตนาอย่างที่กล่าวมาเนี่ยเป็นปัญญาขั้นสูง
เจตนามีจริงไหม
มีจริงครับอาจารย์ครับ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นครับ
เป็นธรรมะอะไร
เป็นสภาพรู้เป็นเจตสิกครับ
ค่ะ และต่างกับสภาพรู้อื่นยังไง
ก็เจตนาก็ จงใจ ครับขวนขวาย แล้วก็มี ทั้ง เกิดพร้อมกับเจตสิกอื่นกระตุ้นเตือนให้เจตสิกอื่นทำกิจครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวนี้มีไหม
มีก็ไม่รู้จากเขาครับอาจารย์ครับ
ค่ะ แล้วฟังเพื่ออะไร
ฟังเพื่อให้รู้ความจริงเดี๋ยวนี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะแล้วจะรู้ได้ยังไง
ก็จะต้องฟังจนมีความมั่นคงขึ้นครับจนปัญญาเขาเป็นผู้ทำกิจในการรู้จักเจตนาครับ
จนรู้ว่าแม้เดี๋ยวนี้มีเจตนาก็ไม่รู้
ครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ขั้นฟัง ต่างกับความรู้ขั้นที่เริ่มรู้ธรรมะลักษณะที่มีจริงที่กำลังปรากฏ
เป็นที่น่าตกใจครับอาจารย์เพราะว่าเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ศึกษาธรรมะเลย
ศึกษาชื่อแต่ไม่เข้าใจธรรมะ ต้องตรงค่ะ
แต่ก็เป็นขั้นพื้นฐานซึ่งทำให้ปัญญาเนี่ยเกิดขึ้นตามลำดับขั้นในขั้นของการฟังก่อน
เพราะฉะนั้นไม่ประมาทที่จะรู้ว่าเพียงขั้นฟัง ไตร่ตรองแค่ไหน มั่นคงแค่ไหน ในความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตอบว่าเป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่ใช่ใครเลยทั้งสิ้น ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นภาวะความจริงของสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งเท่านั้น จะดีจะชั่วมีเหตุที่จะให้เป็นอย่างนั้น ไม่มีใครที่จะไปดลบันดาลหรือทำได้เลย
อาจารย์กล่าวว่าเป็นภาวะของความเป็นจริงของธรรมะแต่ละหนึ่งคำว่าภาวะก็ไตร่ตรองได้ว่าเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับเลยครับอาจารย์ครับ
แต่ภาวะของหนึ่งเป็นหนึ่ง
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ
ค่ะ สภาวะธรรมะแต่ละหนึ่งมีความเป็นของตนแต่อย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น
ณตอนนี้ก็รู้ได้ในขั้นของการฟังเพราะว่าปัญญาไม่ได้สูงขนาดนั้นครับแต่เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าฟังเพียงแค่จำก็อยู่ตรงนี้ แต่ถ้ารู้ว่าฟังแล้วเดี๋ยวนี้มี แต่ยังไม่ถึงระดับที่จะรู้ตรงนั้นได้ แต่เริ่มรู้ความจริงว่าไม่ไกลเลยค่ะเดี๋ยวนี้เอง มีหมดทุกอย่างที่ได้ฟัง ซึ่งก่อนฟังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะเป็นเราหมด เดี๋ยวนี้ก็กำลังจำ แต่ไม่มีการคิดถึงว่าจำเป็นธรรมะมีจริง มีภาวะที่เกิดขึ้นทำอื่นไม่ได้เลยนอกจากจำ
ครับอาจารย์ครับอันนี้ก็สำคัญมากครับอาจารย์เพราะว่า เราอ่ะจะไม่รู้เจตนาหรือความตั้งใจจริงๆของตัวเองเลยเพราะว่า เขาเกิดดับเร็วมากแม้กระทั่งเจตนานะครับอาจารย์บางครั้งเนี่ยเวลาฟังธรรมะหรือให้เพื่อนช่วยกล่าวธรรมะให้ฟังอะครับเราก็มีความตั้งใจว่าให้เขากล่าวไปก่อนในเมื่อสัญญาเนี่ยเกิดขึ้นทุกขณะสัญญาเขาทำหน้าที่จำไปก่อน
ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะนั้นไม่ได้ฟังธรรมะ
มีความคาดหวังเกิดขึ้นด้วยครับว่าให้เป็นหน้าที่ของสัญญาจำไปก่อนเดี๋ยวมีประโยชน์เองอย่างเงี้ยครับ
คิดไปจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ฟังธรรมะ
แต่ก็ไต่ตองตามนะครับต้องสลับสิครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนั้นไม่ได้ฟังธรรมะต้องรู้ว่าขณะไหนฟัง
อ๋อ
แล้วเข้าใจหรือเปล่า ไม่ใช่ฟังตรงนี้ไปคิดเรื่องโน้นที่จะเข้าใจ
ดังนั้นคำว่าสัจจะที่เป็นความตั้งใจเพื่อที่จะฟัง
สัจจะเป็นสภาพธรรมะที่ตรง ตามความเป็นจริง
แล้วความตั้งใจใส่ใจที่จะฟังเพื่อความเข้าใจจริงๆล่ะครับอาจารย์ครับเพราะว่าขณะนี้เราก็ไม่ทราบว่าเรามีความตั้งใจอะไรกันแน่
ค่ะ ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้ค่ะ จะเปลี่ยนความไม่รู้ให้เป็นรู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละหนึ่งเป็นแต่ละหนึ่ง จึงฟังเพื่อเข้าใจ แต่ก่อนจะเข้าใจต้องฟัง ไตร่ตรองเฉพาะสิ่งที่ได้ฟัง ไม่ใช่เอาความคิดของเราเข้าไปแทรก
อ๋ออาจารย์เข้าใจแล้วครับแสดงว่าแม้ขณะเนี้ยที่เราจะไม่รู้ว่าเราฟังแล้วจริงๆมีเจตนาเพื่อจะเข้าใจจริงๆหรือไม่ การฟังไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อปัญญาเขามีเหตุปัจจัยให้ปัญญาเกิดปัญญาจะเป็นเจตสิกที่ทำกิจให้ตรงแล้วก็เห็นประโยชน์ของการฟังเพื่อความเข้าใจจริงๆ
เพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าฟังเพื่อเข้าใจก็ต้องตรง เข้าใจอะไร เข้าใจคำที่ได้ฟัง ไม่ใช่เข้าใจอื่น ต้องตรงหมด
ครับ ก็ยากนะครับเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่มั่นใจเลยแล้วก็ไม่สามารถจะรู้ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะนั้นมีจริงไหม
ครับ ขณะนั้นมีจริงครับ
เป็นเราใช่ไหม
เป็นเราครับ
ถูกหรือผิด
ก็ต้องผิดครับ
เห็นไหม อุตส่าห์ฟังธรรมะมาพูดธรรมะโน่นธรรมะนี่ก็เป็นเรา
ครับ
ต้องตรง
จนกว่า จะไม่เป็นเรา
ค่ะ ไม่ใช่เพียงพูดไปพูดไป แล้วก็เป็นเราไปเรื่อยๆจนตาย แต่ต้องรู้ว่าขณะไหนไตร่ตรองเฉพาะคำที่ได้ฟังลึกซึ้งขึ้น ละเอียดขึ้น มั่นคงขึ้น ขณะนั้นก็ไม่ใช่เรา
อ๋ออาจารย์ครับแต่ขณะที่ปัญญาเข้าใจ อยู่ๆเขาก็เข้าใจขึ้นมานิดๆทีละนิดนะครับขณะนั้นไม่ได้เป็นเราครับอาจารย์
ไม่ ค่ะ ทุกอย่างค่ะ ไม่ใช่ขณะนั้น เท่านั้น
คำว่าทุกอย่างคือขณะไหน
เดี๋ยวนี้เป็นเราหรือเปล่า
เป็นครับ
และความจริงเป็นหรือเปล่า
ความจริงไม่เป็นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะหรือเปล่า
ไม่ได้ฟังครับถ้าเกิดว่ายังเป็นเราอยู่ก็แสดงว่าขณะนี้ไม่ได้ฟัง
ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ เพราะคิดเรื่องอื่น
แต่ก็คิดเรื่องธรรมะนะครับอาจารย์ครับ
ธรรมะเรื่องอื่น
อ๋อแต่ไม่ใช่เรื่องที่กำลังได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้
กำลังฟังแล้วคิดเรื่องธรรมะ
อ๋อ แต่ก็ต้องเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ
จนกว่าจะเข้าใจว่ามีภาวะของสิ่งที่มีจริงที่เรากำลังฟัง
จนกว่าจะเข้าใจว่ามีภาวะของสิ่งที่มีจริงที่เรากำลังฟังครับอาจารย์
ถูกต้อง
ครับ ก็ยังไม่ได้ให้หวังไม่ได้ด้วยหวังก็ผิดครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
พูดอย่างเงี้ย แล้วยังหวังไหม
ตอนนี้ก็ยัง อันนี้ก็คือไม่รู้ครับอาจารย์แต่ก็คิดว่าต้องหวังครับ
ไม่หมด
ไม่หมดครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะไม่รู้
ครับกราบขอบพระคุณครับ
สังขารขันธ์นะฮะ ที่ดีคือความเข้าใจเนี่ยกว่าจะปรุงแต่งขึ้น จน เข้าใจ ภาวะ ความจริง ของสิ่งที่ได้ฟัง นะประโยคนี้ดีมากเลย จนกว่าจะเข้าใจภาวะความจริงของสิ่งที่ได้ฟัง เพราะฟัง ก็ต้องคือการ ตรึกถึงคำที่มาจากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับ แต่ แม้จะได้ยินเสียง แล้วก็ฟัง มีการรู้ความหมายของคำและเป็นคำจากการตรัสรู้ด้วย แต่ถ้า ไม่ได้เป็นไปเพื่อความเข้าใจ เป็นไปเพราะขณะนั้นมีความคิดที่เราเคยสะสมกันมา ที่เมื่อตอนช่วงเช้านะที่ได้กราบเรียนท่านอาจารย์ว่า สะสมมาที่จะคิดออกนอกลู่กันทุกคน ครับ แล้วก็ค่อยๆที่จะ ออกนอกลู่ลดน้อยลง แล้วก็เป็นไปตาม แนวทางที่ถูกต้องเพิ่มขึ้น แต่ก่อนผมก็เคยพูดเหมือนพูดเล่นๆนะแต่ความจริงผมคิดงั้นจริงๆนะ ท่านอาจารย์ก็เกื้อกูลพวกเราเสมอ ใช่ไหมผมก็เปรียบเทียบผมว่าตัวผมเนี่ยเหมือนวัวควายที่โง่ๆคือเราก็จะไปสเปะสปะตามที่เราคิด นะครับ แล้วก็วันนี้ผมพูดตามภาษาผมอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะนั้นก็เหมือนแบบวัวควายที่ถูกช็อตไฟฟ้าหลายๆทีก็มันก็ค่อยเดินตรงไปนะครับ นะฮะค่อยๆที่จะ รู้ขึ้นมาแล้วว่าอย่างนี้ไม่นะแต่ มันก็ยังไม่ใช่ว่าจะไม่มีความคิดเดิมๆเพราะ คุณโอ๊ตผมหรือใครเนี่ยเราสะสมความคิด ที่เป็นตัวตนเนี่ยมานานไหมฮะ มานานเพราะนั้น ฟังอย่างเงี้ย ยิ่งจะเห็นในความลึกซึ้งของคำที่ดูเป็นธรรมดาที่ท่านอาจารย์กล่าวบ่อยตะกี้ท่านก็กล่าวอีก ฟัง เพื่อเข้าใจ นะฮะฟังธรรมะเนี่ยเพื่อเข้าใจในความเป็นธรรมะหรือสั้นๆคือฟังเพื่อเข้าใจแล้วต้องพูดทำไมดูธรรมดาจังนะฟังก็ฟังเพื่อเข้าใจแต่จริงๆแล้ว ขณะนั้นไม่ได้ฟังธรรมะขณะนั้น มีจิตที่คิดไปตามการสะสมเดิมๆของเราออกนอกลู่ ใช่ไหมฮะแต่ว่ามี คำของพระองค์นะเป็นอารมณ์ คำของพระองค์เป็นอารมณ์กับความคิดที่ออกนอกลู่เพราะฉะนั้นคำนั้นจะเป็น อุปนิสยโคจระ ได้หรือ ไม่ได้ ถ้าจะเขาแม้การฟังธรรมฟังด้วยดีเนี่ย นะฮะก็ยาก แล้วที่จะบอกว่าอ้าวก็จะความเป็นตัวตนก็จะถามเนี่ยแล้วตกลงจะฟังยังไงให้เป็นการฟังธรรม ตัวตนก็มาอีก
ครับอาจารย์ครับตรงนี้
มัน เต็มไปหมด
ครับตรงนี้ชัดมากเลยครับเหมือนกับว่ามีคำของพระองค์เนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้นให้ไต่ตองแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตามการสะสมมาเนี่ยพอได้คำนี้มาปุ๊บมันจะคิดไปตามการสะสมมันออกนอกลู่ไปเลยคือแบบมีนิดเดียวถ้าไม่ได้มีความละเอียดว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พระองค์ตรัสเนี่ยตรัสเพื่อที่จะมีความหมายที่แท้จริงอย่างไรครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็ผมมีโอกาสได้สนทนากับท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ได้จดมาเพราะว่าคำนี้ก็เอาไว้เตือนใจตัวเองว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หมดความเป็นเรา นะครับก็คือ ฟังไปจนกว่าจะหมดเองครับอาจารย์ไม่ต้องกลัวครับยังไงก็เป็นเราเพราะว่าขณะนี้ฟังธรรมะก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะหมดสักทีเอ๊ะถ้าเราละตรงนั้นแล้วเราจะหมดไหมถ้าเราไม่เอาอ่ะคนอื่นเขาเอาแต่เราไม่เอาก็กลายเป็นเราที่เลือกที่จะไม่เอาก็ยังมีความเป็นเราซ้อนอยู่ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวครับอาจารย์ครับ
เพราะถ้ากลัวแล้วไปคิดอย่างนั้นกำลังเพิ่มความเป็นเราหรือลดความเป็นเรา
เป็นการเพิ่มครับพอจะไปหาวิธีจัดการว่าจะลดกิเลสอย่างไรจะทำยังไงให้ ละ ทั้งที่ เป็นเราเนี่ยแหละที่อยากที่จะไม่เอาครับอาจารย์ครับ
เป็นเราทั้งขึ้นทั้งล่องนะ
ครับอาจารย์ครับ บางทีแบบเวลาฟังธรรมะเนี่ยครับแล้วก็ไต่ตองเองแล้วก็ เริ่มที่จะเห็นถึงความถึงโลภะที่แอบแฝงมากอย่างบางทีเนี่ยฟังธรรมะอุ้ยเราก็ฟังเรื่องเห็นมาบ่อยนะในบรรดาการฟังธรรมทั้งหมดเนี่ยเราฟังเรื่องเห็นบ่อยที่สุดเป็น topic ที่ได้ยินบ่อยที่สุดแต่ในขณะนี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้เห็นไม่ได้รู้จักสีตามความเป็นจริงอันนี้ทั้งที่ฟังบ่อยที่สุดหรือว่า เราเอาแค่นี้พอเก็บเอาฟังเรื่องเห็นเนี่ยเอาให้เลยเอาชาตินี้ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยเอาเรื่องเห็น
ลุยเรื่องเห็นอย่างเดียว
จะลุยเรื่องเห็นอย่างเดียวเลยครับอาจารย์ครับ
อะไรลุยอะไรลุย
โลภะลุยครับอาจารย์ครับ
ตัวตนและโลภะเพราะฉะนั้นนี่กำลัง
ใช่ครับอันนี้
ประกาศอริยสัจที่สองอยู่นะ
ฟังเหมือนดีเลยครับอาจารย์ประกาศอริยสัจที่สองเนี่ยครับแต่จริงเป็นเราครับ
ใช่ไหมฮะ แต่เมื่อไม่รู้ ก็โดนอริยสัจที่สองนี่แหละทำกิจ ทำให้ต้องอยู่อย่างนี้แล้วชาติหน้าเจอพระธรรมอีกโชคดีทำกุศลกันไว้ในพระศาสนาแต่เจอพระธรรมแล้วก็คิดอย่างนี้อีก แล้วก็คิดเงี้ยเราก็คงจะเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจึงได้รับประโยชน์จากพระธรรมเนี่ยเล็กๆน้อยๆจึงอยู่มาอย่างนี้
อาจารย์ครับจึงอยู่มาอย่างนี้นี่คือไม่ได้ออกจากสังสารวัฏครับแล้วก็เป็นไปตามการสะสมด้วยที่จะคิดแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นพอใจที่จะคิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือจะค่อยๆเห็น ความละเอียดของการที่จะ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา
เนี่ยครับอาจารย์ทันทีที่คิดแบบนี้ว่าจะลุยฟังเรื่องเห็นนะครับธรรมะก็ผุดขึ้นมาเบรกไว้เหมือนกันนะครับอาจารย์ว่าเลือกได้หรอว่าจะได้ยินอะไร แล้วก็นี่จะมาจัดการถ้าเมื่อไหร่ที่จะมีการจัดการเกิดขึ้นผิดทางแล้วอันนี้มีความคาดหวังแล้วผิดแล้วครับก็หยุดความคิดนั้นครับอาจารย์ครับ
ก็ไม่ใช่เป็นคุณโอ๊ตที่หยุด แต่เป็นความเข้าใจที่ ค่อยๆมีขึ้นที่ไตร่ตรองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอบรมเจริญปัญญาท่ามกลาง กิเลสอกุศลเต็มไปหมด ก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็จึงมีประโยชน์ของการสนทนา ที่จะค่อยๆเข้าไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ดำเนินไปตามหนทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเข้าใจที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น จากการที่ได้ยินแล้วก็คิดคำของพระองค์ด้วยความคิดของตนก็ค่อยๆเป็นการอาศัยคำของพระองค์เป็นที่พึ่งให้ปัญญาบ่มขึ้นอุปนิสยโคจระ ไม่ใช่ที่จะไปทำ แต่เป็นการปรุงแต่งโดยอาศัยกัลยาณมิตร ที่ท่านจะกล่าวคำมันเป็นประโยชน์ถ้าอาจารย์กล่าวมาเนี่ยชั่วโมงกว่าเนี่ยโอ้โห แต่ละคำแต่ละคำต้องไตร่ตรองแต่แม้พูดว่าแต่ละคำแต่ละคำต้องไตร่ตรองทีนี้เราจะเอาแล้วเดี๋ยวกลับไปเราจะไปถอดคำเทพนี้แล้วเราก็จะเอามาไตร่ตรองตรงนี้ มาอีกแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับ
อาจารย์ครับแต่เวลาไตร่ตรองเนี่ยไตร่ตรองจากที่ฟังมาเนี่ยมันก็หมดจริงๆนะครับเพราะว่ามันรู้ว่าหวังไม่ได้หลังจากที่ไตร่ตรองนะครับอย่างเช่นการรอบรู้ในปริยัตินะครับขนาดเรื่องฟังอ่ะ จากการได้ฟังเนี่ยเรื่องเห็นเรื่องสีอะไรพวกนี้ครับอันเนี้ยแค่ข้อธรรมเดียวอะครับ เขาว่าปริยัติเนี่ยไม่ได้แค่รู้ ฟังแล้วรู้ความหมายแต่ต้องรู้จักตัวจริงๆของเขาขนาดแค่เห็นเรื่องเดียวเนี่ยครับอาจารย์ครับยังไม่ได้รู้จักเขาเลยแล้วรอบรู้ในปริยัติทั้งหมดเลยเนี่ยครับเป็นอีกหลายๆแสนโกฏกลับครับถ้าเกิดว่าไต่ตองได้แบบนี้ครับความหวังก็ถอยลงไปลงไปลงไปจนกระทั่งไม่ต้องหวังละแต่มันยังไม่ถาวรครับอาจารย์เดี๋ยวมันจะแวบเข้ามาหวังใหม่ครับอาจารย์ครับ
อันนี้เราก็มีการกล่าวไปด้วยความคิดถึง
อันนี้ก็หวังแล้ว
ในทางที่เป็นกุศลอกุศลนะครับสลับกับความที่เข้าใจเพิ่มขึ้น เมื่อสักครู่ใหญ่ๆท่านอาจารย์กล่าวคำหนึ่งนะครับ ว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้ จริงไหมครับ
จริงครับ
ในเมื่อไม่รู้เนี่ย ก็คือไม่รู้แล้วจะไปทำให้ไม่รู้เนี่ยเป็นรู้ก็ไม่ได้ แล้วถ้าเราจะเข้าใจเพิ่มเติมอีกหน่อยนะ รู้ก็คือรู้ ถ้าเป็นความรู้จริงๆเนี่ยจะให้ไม่รู้ไม่ได้เลย ใช่ไหมครับไม่รู้ก็ต้องเป็นไม่รู้ โมหะก็ต้องเป็นโมหะอวิชชาก็ต้องเป็นอวิชชา นะครับปัญญาก็ต้องเป็นปัญญา ต้องเป็นวิชาวิชาก็ต้องเป็นวิชา แต่ ความรู้ต้องเป็นความรู้รู้แค่ไหน ก็เป็นความรู้แค่นั้น แต่ไม่รู้เนี่ยไม่รู้มหาศาล แต่ตะกี้ที่ท่านอาจารย์กล่าวแล้ว เตือนมากเลย นะครับ ก็คือ รู้ เริ่มต้นคือรู้ว่า เริ่มต้นของปัญญาคือรู้ว่า
รู้ว่าเป็นธรรมะ ครับที่ไม่ใช่เราครับทุกอย่างเป็นธรรมะครับ สัจจะ
เจตนาล่ะ คุณกล่าวถึงเจตนา
ก็เป็นสภาพรู้
เป็นจิตเจตสิก
เป็นเจตสิกครับ
นะครับ
เป็น
เป็นเจตสิกอะไรอัญญสมานาเป็นอะไรเงี้ยก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์ว่าแล้วประโยชน์คืออะไร ที่จะเป็นปริยัติก็คือแม้เราจะกล่าวว่าเป็นธรรมะเป็นธาตุรู้ไม่ใช่จิตเป็นเจตสิกเจตสิกนี้ขวนขวายอะไรต่ออะไร
ครับ ประโยชน์คือ
คือ
เดี๋ยวนี้รู้มีไหมรู้จักเขาไหมปรากฏไหมต้องรู้ความจริงเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เริ่มต้น เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปรู้เจตนา
ครับ
เดี๋ยวนี้รู้ว่ายังไม่รู้จักเจตนาตามที่ได้ฟังเรื่องของเจตนาเลยใช่ไหม
ครับ ก็ต้องเป็นสัจจะข้อนี้ครับอาจารย์ครับ
เนี่ยเราจะลืมตรงนี้ไปเรื่อย
ไม่รู้ก็คือไม่รู้ครับอาจารย์ครับ
มีประเด็นมี ปัญหาธรรมะอีกไหม
ไม่มีครับเดี๋ยวก็คงจะมีเรื่อยๆครับเพราะว่ายังไม่ได้หยุดอยากครับที่จะสงสัยครับอาจารย์ครับ
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา